ตำบลมาบโป่งอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะ หลังจากช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะทางคณะเจ้าภาพค่ะได้มีการทำพิธีถวายผ้ากฐินนะคะ ซึ่งโดยการนำของครอบครัวสวัสดิวงศ์ค่ะ ได้แก่คุณปรีดาสวัสดิวงศ์และครอบครัว คุณไพเราะสวัสดิวงศ์และครอบครัว
ตอนนี้ขณะนี้ลุมไรอันอยู่นะคะ
คุณภัทรพรสวัสดิวงศ์และครอบครัว
ไหนวะ
คุณสังวานสวัสดิวงศ์และครอบครัว
มือสั่น เขาลุมไรอันกันอยู่นะคะทุกคน
คุณโทนี่คุณไพรินทร์ยังสุขและครอบครัว คุณวุฒินันท์สวัสดิวงศ์และครอบครัว คุณระเบียบสวัสดิวงศ์และครอบครัว และนาวาตรีประวิตรสวัสดิวงศ์และครอบครัวค่ะ เนื่องในโอกาสที่ได้มีการจัดพิธีทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้นะคะ ทางคณะเจ้าภาพจึงได้มีการจัดมินิคอนเสิร์ตขึ้น เพื่อเป็นการมอบความสุขความบันเทิงนะคะ ให้แก่เนื้อนาบุญทุกท่านค่ะ ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ซึ่งสำหรับท่านใดที่เป็นแฟนคลับของศิลปินท่านนี้นะคะ ก็จะทราบว่าศิลปินท่านนี้มีความสามารถในการร้องเพลงเป็นอย่างมากนะคะ และเป็นที่รู้จักในฐานะผู้เข้าประกวดรายการไมค์หมดหนี้ในช่อง Workpoint ที วี ค่ะ และเป็นแชมป์ถึง สองร้อย สมัยด้วยกันนะคะ และเป็นใครไปไม่ได้ค่ะศิลปินท่านนั้นคือ
น้องขึ้นไวนะคะเพราะน้องจะต้องกลับไปพักไปถ่ายละครต่อนะคะ
ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ ซึ่งในขณะนี้ได้เตรียมพร้อมนะคะ อยู่ด้านข้างเวทีเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งจะมามอบความบันเทิงให้กับแฟนคลับทุกท่านที่ตอนนี้ได้มารอทางด้านหน้าเวทีและด้านข้างเวทีนะคะ
น้องจะขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าน้องต้องไปถ่ายละครต่อนะจ๊ะ
ค่ะ และดิฉันขอแจ้งกำหนดการนะคะในการมอบมาลัยนะคะ ซึ่งวันนี้เห็นว่าทางแฟนคลับได้เตรียมมาลัยมาให้กับไรอันนะคะ เป็นอย่างมากเลยนะคะ ซึ่งจะมีสองช่วงด้วยกันนะคะ ช่วงแรกค่ะ จะเป็นหลังจบเพลงที่หกนะคะ จะเป็นการมอบมาลัยจากแฟนคลับ และทางคณะเจ้าภาพนะคะได้มอบมาลัยพร้อมทั้งถ่ายภาพกับไรอัน
อากาศร้อนมากนะคะ
และวันนี้ได้รับเกียรติจากหม่อมหลวงนะคะ ยุพดีสิริวัลที่ปรึกษาโครงการ
ไปนั่งไหน
To Be Number One และเลขาธิการมูลนิธิ To Be Number One พร้อมทีมสาวนนท์ค่ะ จะมามอบมาลัย แล้วก็ในส่วนของถ่ายภาพร่วมกับไรอันด้วยนะคะ และอีก ช่วงหนึ่งนะคะจะเป็นเพลงที่สิบค่ะที่แฟนคลับนะคะที่ได้เตรียมอะไรมาแล้วก็สามารถมอบได้อีกช่วงหนึ่งนะคะ ก็ในช่วงนี้ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาดิฉันขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับไรอันด้วยค่ะ